สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นวันที่ 14 เดือนสิงหาคม 2564 นะคะ วันนี้มีคลิปผ้าเป็นคลิปที่2นะคะ ซึ่งเป็นไหมบ้านของหมู่บ้านแจ็คเอง บ้านปรีอีกแล้วค่ะ ที่กำลังโชว์อยู่นี้นะคะ อ้อ ขอโทษค่ะ วันนี้แจ็คจะโชว์ผ้าทั้งหมดอยู่ 5 ผืนนะคะ แต่จะมีผืนนี้ผืนหนึ่งที่อยู่กับกี่ที่กำลังทออยู่นะคะ ตัวนี้คือตัวที่อยู่กับกี่เรียกเป็นไหมโฮล เอ้ย เป็นผ้าโฮลนะคะ ผ้าโฮลตัวนี้จะมี เป็นไหมพุ่งเนี่ยจะเป็นไหมบ้าน 100% ค่ะ แต่ส่วนไหมยืนน่ะจะเป็นไหม 4DK นะคะ ซึ่งเป็นไหมเกรดดีนะคะ ซึ่ง ซื้อมาจากร้านไหมในตัวเมืองสุรินทร์นะคะ แต่ว่าเป็นไหมที่เป็นเกรดดีนะคะ ไม่ใช่เป็นไหมจุนธรรมดาค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วความพิเศษของไหมนี้ก็จะเป็นไหมที่ มีความนิ่มนะคะ แต่ว่าสำหรับเจ้านี้ ที่อยู่ในหมู่บ้านปรีงของแจ็คนี้ก็จะเป็นอีกเจ้าหนึ่งที่ ฝีมือการทอก็ไม่ใช่ย่อยเลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่การทอเนี่ยจะมีเห็นความคมชัดของลายมาก แล้วก็ผืนนี้แน่นจริงๆค่ะ แน่นมาก แล้วก็เป็นผ้าที่หนาจริงๆค่ะ เห็นไหมคะ จากลักษณะการจับของแจ็คจะหนาจริงๆค่ะ หนา นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีจริง ผ้าตัวนี้อยู่บนกี่นะคะ ซึ่งกำลังทออยู่ ตอนนี้เขาทอได้3ผืน ทั้งหมดที่ลงอยู่ในกี่นี้ทั้งหมด 22 ผืนค่ะ ซึ่ง จะมีทั้งทอเป็นโฮลนะคะ แล้วก็จะทอเป็นมัดหมี่นะคะ ก็ยังไม่แน่ใจว่ามัดหมี่ที่ออกมาจะเป็นลายแบบไหนนะคะ ก็อีกสักระยะหนึ่งนะคะ ก็จะมีเป็นลายโชว์ออกมานะคะ ทีนี้จากเบื้องต้นเท่าที่ดูลายแล้วเนี่ย น้องที่เขาทออยู่นะคะ ก็จะบอกว่าในการย้อมสีเนี่ย เขาจะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งว่าเป็นสีที่ย้อมด้วยเคมี แต่ จะมีธรรมชาติ จะมีสีธรรมชาติเนี่ยเข้าไปผสมด้วย เขามีความพิเศษอยู่ว่าถ้าการที่เอาสีธรรมชาติอย่างเหลืองเขธรรมชาติเนี่ยไปผสมจะทำให้ผ้าที่ออกมาน่ะมีความคมชัด สีที่ออกมานะคะ มีความคมชัดแล้วก็สว่าง แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของสีนะคะ แต่แจ็คดูแล้วความเป็นจริงใช่จริงๆเลยอะค่ะ นี่นะคะ ผ้าที่อยู่บนกี่แล้วก็เป็นผ้า3ตะกอนะคะ แล้วที่กำลังม้วนๆอยู่อย่างนี้หมายถึงว่ากลางวันเขาจะทอใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีการเตรียมทอเป็นผืนเรียบร้อย แต่พอตอนเย็นเนี่ยเขาก็จะทำการเก็บและคลุมด้วยผ้าอย่างนี้ค่ะ เพื่อ ป้องกันไม่ให้หมาหรือว่าแมวหรือสัตว์ต่างๆเนี่ยเข้ามาใช่ไหมคะ ซึ่งจะมีการปกปิดอย่างดี แต่ว่าที่จะเข้าไปดูเนี่ยเขาก็เลยคลายออกมาให้ดูแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นผ้าด้านโชว์นะคะ ด้านโชว์ของไหมนี้นะคะ ก็จะมีความเด่นในเรื่องของ สีและความคมชัดนะคะ สว่างค่ะ เป็นผ้าที่เย็บทอสอดริมทั้งบนทั้งล่างเลยอะค่ะ หนาจริงๆค่ะ ผ้าชุดนี้หนามากค่ะ นะคะ สนใจก็ทักได้นะคะ สามารถจองได้นะคะ และหลังจากนี้ก็จะมีผ้าซิ่นแล้วก็ผ้าโฮลที่จะ นำเสนอขายอีกนะคะ ของเจ้านี้เหมือนกันค่ะ ทั้งหมดที่จะนำเสนอก็คือ 5 ผืนที่ไม่รวมผืนนี้นะคะ แต่อันนี้จะ นำมาเพื่อให้พี่ๆ แล้วก็ทุกๆท่านได้ดูว่ากำลังทออยู่มีอีก 22 ผืนนะคะ ตามที่โชว์นี้นะคะ เดี๋ยวดูไปเรื่อยก่อนนะคะ อาจจะถูกใจไหมคะในเรื่องของโฮลนะคะ ท่านที่ชอบโฮลอยู่ นะคะ สามารถที่จะ ดูผืนนี้หรือว่าผืนของเจ้านี้ในบ้านปรีงอีก พอได้ไหมคะนะคะ ดูไปเรื่อยก่อนค่ะ แล้วก็จะถึงผืนที่เป็น ผ้ามัดหมี่ค่ะ 3 ตะกอนะคะ เราต่อด้วยผืนที่2เลยนะคะ ผืนนี้เป็นผ้ามัดหมี่3ตะกอนะคะ เป็น คือบอกไม่ถูกในเรื่องลายนะคะ แต่ไม่ทราบเกี่ยวกับเรื่องลาย แล้วก็น้องคนที่ทอเองลายก็ไม่ทราบชื่อเหมือนกันอีกนั่นแหละค่ะ ทีนี้เอาเป็นว่าแจ็คก็ ไม่เข้าใจเรื่องลายนะคะ แจ็คก็จะไม่บอกในเรื่องลาย แต่ว่าจะบอกเกี่ยวกับคุณสมบัติของผ้าไหมตัวนี้นะคะ ก็ เส้นไหมนะคะ ก็เส้นยืนจะเป็นเส้น 4DK นะคะ ส่วนไหมพุ่งก็จะเป็น ไหมบ้าน 100% นะคะ ทีนี้ในเรื่องของลวดลายเองเนี่ยแจ็คว่าก็ไม่เบาเหมือนกันนะคะ เพราะว่า ลวดลายเนี่ยจะเน้นในเรื่องของ ความคมชัด แล้วก็ สีเหลือง เน้นเป็นสีทองนะคะ เหลืองก็จะออกเป็นทองนะคะ เต็มผืน แล้วก็จะเป็นในแนวขนานนะคะ สวยเหมือนกันนะคะ คือเชิงก็จะมีเป็นเชิงบนเชิงล่างนะคะ แล้วก็ในเรื่องของคุณสมบัติความหนาของผ้าเนี่ยนะคะ เป๊ะเลยค่ะ เป๊ะในเรื่องของความหนามากนะคะ แล้วก็ความยาวก็1คูณ2เมตร ไม่มีต่ำกว่า1คูณ2เมตรเลยค่ะนะคะ อาจจะบางผืนอาจจะกว้างกว่า2เมตร ยาวกว่า2เมตรด้วยซ้ำนะคะ ซึ่งการทอเนี่ยมีความปราณีตแล้วก็ในเรื่องของลายแล้วลายเนี่ยจะเน้นในเรื่องของความปราณีตของลายมากนะคะ ดูให้ชัดอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะ เพราะว่า คือแจ็คพยายามที่จะบางทีในการถ่ายวิดีโออ่ะ บางทีถ้าเป็นในแนวเฉียงแบบนี้ค่ะ จะทำให้สีเพี้ยนไม่มากนะคะ แจ็คก็เลยพยายามที่จะ ทำวิดีโอออกมาในแนวที่ไม่อยากให้สีเพี้ยนมากนะคะ แต่ถ้าเกิด เราซูมความชัดลงไปเนี่ยค่ะ สีก็จะเพี้ยนนิดนึง แต่ว่าตรงไหนที่เป็นสีจริง เดี๋ยวแจ็คจะ เขียนไว้นะคะ จะบอกไว้ว่าอันไหนเป็นสีจริงนะคะ คมไหมคะ ลายคมจริงๆนะคะ คมชัดจริงๆค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยคือสีจริงค่ะ คมไหมคะ แจ็คว่าสีคม ลายก็คม ผ้าหนาจริงๆเลยนะคะ แล้วก็ พี่ๆที่ชอบเป็นผ้าหนานะคะ เจ้านี้นี่ ตอบโจทย์จริงๆเลยค่ะ หนาจริงๆ แล้วก็ทอสอดริม ริมก็สวยงามมากค่ะ ริมเสมอริมแน่นเลยนะคะ หนาจริงๆค่ะ หนามาก แล้วก็ แจ็คได้ไปจับผ้าที่ เจ้าของเขาเอามานุ่งอะนะคะ แกบอกว่าแกใช้เป็น 10 ปีแล้วอะค่ะ ผ้ายังแลจับแล้วยังหนาอยู่เหมือนเดิมเลยอะค่ะ แต่มีความนิ่มนะคะ ไม่ใช่ไม่นิ่มนะคะ คือนิ่มด้วยค่ะ แต่ว่าผ้าเนี่ย ก็คือคงความหนาอยู่ ตลอดอะค่ะ ยกเว้นแต่ไปนั่งเกี่ยว ไปนั่งอะไรที่อาจจะไม่ได้ระวังหรืออะไรอย่างเงี้ย อาจจะตรงผืนที่แกให้ดูก็จะมีเป็นรอยเกี่ยวนะคะ อันนี้คือ ริมนะคะ สอดริมนะคะ สอดริมอย่างเรียบร้อยอะค่ะ ฝีมือจริงๆนะคะ ฝีมือจริงๆ บอกแล้วค่ะ บอกแล้วว่าในหมู่บ้านแจ๊กนะคะ มีคนที่ทอผ้าแบบฝีมือเนี่ยอยู่หลายคนมาก แล้วก็ยังมีอีกหลายๆ ผืนนะคะ ที่ยังจะต้องทยอยเอาออกมาเพื่อที่จะนำมาเสนอในช่องของแจ็คเนี้ยค่ะ พยายามติดตามชมนะคะ จะได้เห็นผ้าที่ ฝีมือที่ ระดับปรมาจารย์ด้วยอะค่ะ แล้วความ ปราณีตอะนะคะ แล้วก็เป็นไหมที่อาจจะทั้งไหมแท้ 100% ทั้งพุ่งทั้งยืน ทั้งไหมที่เป็นผสมแต่ว่าผสมแล้วได้ความปราณีตได้ความที่มั่นใจกับลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ คือ จริงๆนะคะ มั่นใจได้เลยค่ะสำหรับผ้าไหมบ้านปรีงนะคะ หนาไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นความหนาไหมคะ จริงๆค่ะ หนาจริงๆค่ะ ชมไปก่อนนะคะ ดูไปเรื่อยๆค่ะ ชอบลายไหน ชอบผืนไหน ก็ สามารถที่จะจองได้เลยนะคะ ไม่ช้านะคะ เผื่ออาจจะจองไม่ทันก็ได้นะคะ <laughs> ยังไม่ได้อาบน้ำยานะคะ ทุกอย่างก่อนที่จะส่งเนี่ยจะมีการอาบน้ำยาแล้วก็เก็บรายละเอียดให้หมดทุกอย่างค่ะ เก็บริมเรียบร้อย ทำทุกอย่างให้เรียบร้อยนะคะ ส่งก็ส่งฟรีค่ะ นะคะ จะพยายามดูแลความเรียบร้อยให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะส่งค่ะ อ้าว ต่อผืนที่3เลยนะคะ สีนี้ลายนี้เป็นยังไงบ้างคะ ตัวนี้พื้นเป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ ลายก็จะเป็นลายเต็มผืนนะคะ เต็มผืนแล้วก็จะมี พื้นน้ำเงินเฉดออกแดง แล้วก็มีลายเป็นเหลืองแซมๆ เป็นแนวขนานนะคะ เป็นแนวขนาน แล้วก็มีเชิงเป็นเชิงล่างนะคะ การทอนี่บอกเลยค่ะว่า หนาแน่นนะคะ ลักษณะไหมก็อย่างที่บอกเหมือนกับ ผืนที่2ที่บอกมานะคะ ผืนที่1 ผืนที่2เจ้าเดียวกันทอนะคะ ก็คือ ฝีมือก็คือไม่ต่างกันนะ ความหนาความนิ่มของเส้นไหมนะคะ จากการที่คัดเกรดของเส้นไหมมาใช้นะคะ มาทอนะคะ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ มีทั้งโคม แล้วก็จะเป็นหัวของสับปะรดไหมคะ คือยอมรับค่ะว่าเรื่องลายนี้ไม่เข้าใจ แต่ถ้าเกิดว่าโชว์ลายมาแบบนี้จะเห็นความชัดเจนไหมคะ แล้วก็ตัดสินใจได้ไหมคะว่าลายนี้คือเป็นลายที่เราชอบไหมคะ แล้วก็เป็นสีที่เราชอบไหมคะ ซึ่ง ทอก็เป็นทอสอดริมทุกอย่างทอสอดริมทั้ง เชิงบนกับเชิงล่างนะคะ สอดริมหมดนะคะ หนาจริงๆค่ะ หนาจริงๆ ไม่ผ่านการอาบน้ำยาค่ะที่โชว์นี้ แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะ ทุกอย่างจะอาบน้ำยาแล้วก็เก็บรายละเอียดเก็บริม เย็บเก็บริมเรียบร้อยก่อนส่งนะคะ ลายอะไรดีคะ พี่ๆบอกจักหน่อย คนทอก็ไม่ทราบอะค่ะว่าเป็นลายอะไร สวยนะคะ สวย ถ้าชอบแบบผ้าหนาๆนะคะ เจ้านี้ตอบโจทย์จริงๆค่ะ หนาจริงๆค่ะ พี่ๆที่ชอบสีน้ำเงินนะคะ น้ำเงินสดใสค่ะ ลายก็เด่นค่ะ คมชัดมากค่ะ ริมนะคะ ทอสอดริมสวยงามจริงๆค่ะ ต่อด้วยผืนที่4เลยนะคะ ผืนนี้พิเศษตรงที่แจ็คอะทราบลายค่ะ ทราบชื่อลาย <laughs> นะคะ เป็นชื่อลายธกส.ค่ะ สีพื้นจะเป็นพื้นสีเม็ดมะขามนะคะ แล้วธกส.หัวธกส.จะเป็นสีทองนะคะ สีทองเนี่ยจะมีเป็นโคมอยู่ในธกส.ที่เป็นแดงนะคะ เป็นสายแดงกับสายเขียวนะคะ แล้วก็ธกส.จะเป็นแนวขนานค่ะ เห็นไหมคะ เป็นแนวขนาน มีเชิงบนกับเชิงล่างค่ะ ผ้าหนาเหมือนเดิมนะคะ ไหมที่ใช้ก็ใช้เหมือนเดิมค่ะ เป็นไหมยืนเป็น 4DK ค่ะ ส่วนไหมพุ่งจะเป็นไหมบ้านนะคะ นิ่มค่ะ เนี่ยแจ็คกำลังจับอยู่เนี่ยค่ะ นิ่มจริงๆ แล้วก็หนามากค่ะ หนาจริงๆค่ะ ชอบความหนาของผ้านะคะ ผ้าของเจ้านี้ไม่ผิดหวังจริงๆเลยค่ะ หนาแล้วก็ลายคมชัด ปราณีตทุกคนของการทอจากบ้านปรีงนะคะ ปราณีตทุกคนค่ะ ลายคมชัด ยิ่งใส่ตอนที่ เจอแดดนะคะ จะเห็นเป็นความมันวาวนะคะ ความสว่างสดใสของลายนะคะ เห็นชัดเลยจริงๆค่ะ ทอสอดริมนะคะ แข็งแรงทั้งริมบนและริมล่างนะคะ ทอสอดริมฝีมือประณีตจริงๆค่ะ ในขณะที่จะกำลังพูดเนี่ยจะก็ดูผ้าไปด้วยค่ะ จับผ้าไปด้วยนะคะ ก็ เห็นไหมคะ ได้ยินเสียงที่จะจับไหมคะ หนาจริงค่ะ หนาจริง ชอบลายนี้ไหมคะ ลายธกส. พื้นสี สีเม็ดมะขามนะคะ สีเม็ดมะขาม แล้วก็ธกส.สีทองค่ะ เป็นแนวขนาน นะคะ อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ แจ็คโชว์ความคมชัดของลายให้เห็นค่ะ นะคะ คมจริงๆค่ะ แล้วก็มันสดใส นะคะ นี่สีจริงค่ะ สีจริงค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ดูไปก่อนนะคะ พี่ๆ ชมไปก่อนนะคะ ชมไปเรื่อยๆเลยค่ะ เผื่อจะ พอได้ชมหมดทุกลายแล้วจะได้ตัดสินใจถูกว่าลายไหนคือลายที่ถูกใจที่สุดนะคะ ลายนั้นก็จองมาได้เลยนะคะ
ต่อไปนะคะต่อไปเป็นผืนที่5ค่ะ
รออยู่นะคะแจ็ครออยู่ รีบนะคะ
ผืนที่ 5นี่ จะเป็นโฮลนะคะ โฮล ที่เป็นเฉดออกแดงนะคะ โฮลนี้จะคล้ายๆกับโฮลผืนแรกที่จะโชว์อยู่กับเกียร์นะคะ คือลักษณะผ้าจะ หนาเหมือนกันค่ะ ความคมชัดของลายโฮลผ้านะคะ ทอสอดริมเหมือนกันค่ะ เหมือนกันกับ ผืนที่อยู่บนเกี่ยนะคะ สวยงามคมชัด แน่นหนานิ่มค่ะ นะคะ เส้นไหมก็จะเป็นอันเดียวกันนะคะ เส้นยืนก็เป็น 4DK แล้วก็เส้นพุ่งเป็นเส้นไหมแท้ค่ะ ไหมสาวมือแท้ค่ะ เฉดจะเป็นเฉดออกเป็นเฉดโฮลแดงค่ะ สีแดงค่ะ ลายคมนะคะ เวลาใส่ออกแดดนะคะ จริงๆเลยค่ะ จริงๆเลย คือ สดใสอะค่ะ สีสดใสมากค่ะ เนี่ยแจ็คซูมให้ดูนะคะ จะเห็นความสดใสของสีจริงๆนะคะ เหลืองก็จะมันวาว สดใส มีความสว่างในตัวค่ะ มีเจียด้วยนะคะ สำหรับโฮลผืนนี้ ผืนแรกก็เหมือนกันค่ะ ผืนแรกโฮลก็จะมีเจียเหมือนกันค่ะ ข้างในนะคะ ทอสอดริม ริมสวยค่ะ ทอได้ปราณีตสวยค่ะ เห็นไหมคะ ลักษณะผ้ารายละเอียดของผ้า คม เฉดชมพู เขียว ฟ้า เหลือง นะคะ หนา อยู่ในตัว ผืนนี้ค่ะ เป็นไงคะ ถูกใจไหมคะ ผืนนี้ ลายโฮล น่าจะอยู่ในใจบ้างแล้วไหมคะ จองได้เลยนะคะ เดี๋ยวเบอร์ จะติดไว้ ข้างล่างของคลิปนี้นะคะ สามารถแอดไลน์ด้วยเบอร์นี้เลยก็ได้ค่ะ นะคะ หรือว่าจะโทรหาแจ็คโดยตรงก็ได้ค่ะ หรือว่าจะแอดไลน์ก็โอเคค่ะ ใช้เบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยค่ะ สวยนะคะ เหลืองทอง ชมพูแล้วก็เขียว แล้วก็น้ำเงิน เฮ้ย สวยจังเลยค่ะ เจก็สวยนะคะ ผืนนี้นะคะ 1 เมตรคูณ 2.1 เมตรค่ะ 1 คูณ 2.10 เหรอคะ 2 เมตร 10 เซนน่ะนะคะ ความยาว ชอบไหมคะ ให้พี่ๆ ให้เวลาพี่ๆชมนะคะ เผื่อการตัดสินใจค่ะ ขอบคุณพี่ๆ แล้วก็ FC แล้วก็เพื่อนๆ ทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมคลิปนะคะ เสียสละเวลามารับชมคลิปให้แจ็คนะคะ อย่างไรก็ตามถ้าสนใจผ้านะคะ ก็สั่งจองแจ็คได้ค่ะ แต่ถ้า จะมีความกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แจ็คอีกทีหนึ่งก็จะดีใจเป็นที่สุดเลยนะคะ ขอบคุณพี่ๆอย่างมากค่ะ ขอบคุณอย่างที่สุดนะคะ ที่ให้ความกรุณานะคะ ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองพี่ๆหมดทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ